ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรถแห่ครับภูมิมอยมิวสิกออนทัวร์ครับ แม่นบอกเหรอ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรถแห่ภูมิมอยออนทัวร์ครับผมวันนี้ครับภูมิมอยมาทำอะไรครับผมครับเรามาชมกันว่าเทคโนโลยีเอกซาวด์ตอนนี้ไปถึงไหนครับหลังจากปีก่อนตู้หมุนครับหมุนมาแล้วรู้สึกว่าเสียงกลางยังมีปัญหาและเบาอยู่ครับผมปีนี้เราพัฒนาครับตู้ยื่นครับอันนี้ตู้ยื่นฟังก์ชัน2นะครับผมฟังก์ชันแรกยื่นตรงครับอันนี้ฟังก์ชัน2เรามาชมกันครับคันนี้เรามาเติมเต็มอะไรบ้างครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตรงฝาเปิดตู้เสียงกลางตู้ยื่นของเราออกมาครับหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเพิ่มตู้ตรงนี้ครับเพราะว่าเวลาเล่นครับเจาะเล่นเสียงกลางถึงแม้จะมีกลางข้าง4ดอก แต่มันยังสู้เบสไม่ได้ครับเบสมาล้อมทุกที่ทุกทางแต่เสียงกลางมันซับไม่พอครับผมเราเลยพัฒนาครับมาเพิ่มตู้กลางตัวนี้เข้ามาเพื่อเพิ่มความดังของเสียงกลางให้อิ่มมากขึ้นครับผมเรามาชมกันว่ามันออกมายังไงครับผมอันนี้ก็เป็นประตูธรรมดาเพราะว่าหนึ่งครับมันเป็นงานแก้ครับประตูก็ได้ประมาณนี้ถ้าเป็นงานผลิตใหม่ช่องนี้จะกว้างขึ้นประตูก็สามารถเป็นประตูลมเปิดออกมาได้ครับผมเราก็ยังรอดูครับนี่คันออกไปครับเวอร์ชันเต็มเก็บทั้งหมดว่าเป็นยังไงมาไงครับผมพอเปิดตู้ครับเราก็มีรีโมทเป็นตัว control ครับในการกดตู้นี้ออกมาครับมาครับเรามาชมกันว่ามันออกยังไงครับผมนี่ครับความไฮเทคของเราครับผมครับ นี่ครับก็ถือว่าล้ำสมัยไปอีกหนึ่งอย่างครับทำไมเราถึงยกขึ้นสูงครับผมเพราะว่าตอนแรกยื่นตรงมามันเสมอกับนักร้องครับเวลาเราร้องเราพูดอาจจะมีการหอนกันนิดหน่อยครับสำหรับตัวนี้ครับสองครับเพื่อลดจุด delay บางจุดครับเพราะว่าตอนแรกอยู่เสมอกับคนเล่นครับผมคนเล่นอาจจะได้ยินฝั่งหลังก่อนครับตู้หน้าครับผมนี่สำคัญเลยครับในการเจาะเล่นเพราะว่าตู้รถแห่ครับมันวางคนละทิศคนละทางครับบางทีนักร้องอาจจะได้ยินเสียงไม่พร้อมกันนี่คือจุดหลักของรถแห่ที่ทำยากครับผมเวทีนี้ก็เหมือนเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับคันนี้ชุดเวทีลูกค้าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับผมเวทีตัวกลางครับลูกค้าใส่กระบอกไฮดรอลิกดันออกมานะครับผมทางด้านงานรถถังครับมีหลายเกรดหลายราคามากนะครับสำหรับลูกค้าครับจุดไฮดรอลิกแต่ละจุดใช้เงินพอสมควรในการทำครับผมอันนี้ก็เพิ่มจุดนี้2บอกครับนี่อยู่ข้างล่างใช้ไฮดรอลิก2กระบอกนะครับในการดันเวทีออกมาครับโปรเจกต์ครับเรายังมีอีกหลายโปรเจกต์สำหรับรถแห่ว่าเป็นครับเวทีทัศน์ดึงออกมาครับเราก็จะทำครับจุดนี้ก็อยู่กับงบของลูกค้านะครับเพราะว่าการเพิ่มไฮดรอลิกแต่ละจุดครับใช้ต้นทุนมากพอสมควรแต่ละจุดครับผมครับเวทีก็จะประมาณนี้ทีนี้ครับตู้หมุนก็ยังคงเดิมนะครับผมครับฟังก์ชันเวทีก็จะประมาณนี้ครับผมไม่ว่าเป็นครับตู้หมุนมีกลางยื่นครับผมกลางยื่นก็มาเสริมทางด้านเสียงกลางให้มีมิติมากขึ้นครับสำหรับกลางนี้ครับผมเพื่อให้สู้เบสได้ครับผมและกลางตัวนี้เราก็ทำไป3ทางครับจะมี mid low ครับมี mid แล้วก็มี high ไป3ทางเพื่อให้เสียงเหมือนกับตู้หลังครับเพราะกลางหลังเราก็4ทาง5ทางครับเสียงจะคมชัดมากครับฝั่งนี้ถ้าเรา2ทางธรรมดามาใส่คนละเสียงครับ mix เสียงฝั่งนี้ snare บางมาเป็นฝั่งนี้ snare หนาครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับไปทีนี้มาทดสอบฟังเสียงกันว่ามันจะ smooth แค่ไหนครับสำหรับตู้หมุนครับกับตู้ยื่น
แค่ไอ้รอจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอ นั้น วันวิวาห์ ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีอายขอฝากหักน้องด้วยไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดี จะเห็นใจหรือที่ว่าอายอยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองเพลงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์
ครับก็จะประมาณนี้การทดสอบเสียงครับผมครับ ดึงมาอย่างนี้แล้วครับผมก็ยังมีจุดดีเนียนิดหน่อยเราต้องทำการขยับ delay หน่อยครับเพื่อเป็นฟังก์ชันเล่นเวทีครับผมครับ delay เราทำเป็น2ชั้นนะครับไม่ว่าเป็นการแห่อีกชั้นหนึ่งแล้วก็พอเวลาเล่นเวทีครับเราก็ปรับ delay กลับมาครับเพื่อให้เล่นเวทีอัตโนมัติเหมือนเดิมครับผมครับเป็นโจทย์ที่ยากในการทำรถแห่1คันครับทั้งแห่ทั้งจอดเล่นอย่างนี้ครับยากมากตู้หมุนได้อีกยิ่งเพิ่มโจทย์ไปอีกตู้ยื่นออกจากที่เก่าอีกยิ่งเพิ่มโจทย์ไปอีกครับเป็นโจทย์ที่หนักในการทำรถแห่โอเคครับก็ฝากไว้ครับสำหรับโปรเจกต์ใหม่เอกซาวด์ตู้ยื่นครับผมคุณครับผม